ตัวนี้เป็นเครื่องซักผ้ารุ่นเก่านะครับ ซึ่งอาการของมันก็คือ อ่า มันรั่ว ครับนี่ไง เวลาเราเปิดน้ำปุ๊บเนี่ยผมต่อท่อมาอย่างนี้นะ เนี่ยคุณดูน้ำนะ ในขณะที่ เนี่ย ยังอยู่ในโหมดซักล้างอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างหลังมันเป็นยังไงมันถึงรั่วรั่วขนาดนี้นะครับ นี่คือสภาพด้านหลังของตู้นะครับผม เออของเครื่องซักผ้านะครับ คุณก็ต้องคลายน็อตตรงนี้ มองเห็นกันไหม โอเค แล้วก็คลายน็อตตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็งัดมันออกมาอย่างนี้เลยนะครับ มันจะเป็นล็อกลักษณะอย่างนี้เลย อ่ะ ลืมถอดปลั๊กไฟ เดี๋ยว ถอดปลั๊กไฟซะก่อนนะ ก่อนทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าทุกครั้งต้องถอดปลั๊กไฟซะก่อน มา ทีนี้ มาดูส่วนตรงนี้กันดีกว่า จะมองเห็นไหมเนี่ย นี่ ส่วนสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นระบบน้ำทิ้งนะครับผม เวลา เวลาจะใช้อย่างเงี้ยก็ต้องกลไกมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเชื่อมมันกับตัวหมุนเมื่อกี้ใช่ป่ะ แล้วเวลาพอเราหมุนเปิดปุ๊บ ตัวนี้มันจะยก แต่เวลาหมุนปิดปุ๊บ ตัวนี้มันจะกดลง แต่ทีนี้มันลงไม่สนิท เราก็ต้องมาหาสาเหตุกันว่าเป็นยังไง อ่ะ ผมหมุนตัวนี้ออกเลยนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนมันออกมา ปุ๊บ นี่ไงมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ มีลูกยาง อ่า นี่ไงเจอสาเหตุแล้ว ที่ไม่สนิทนะครับ มีเหรียญสิบเข้าไปติดจริงๆด้วย นี่ไง มองเห็นไหมอะ <laughs> มีเหรียญสิบ แล้วก็เหรียญบาทมั้ง เหรียญบาทล่วงไปแล้วเมื่อกี้นี้ มีเหรียญติดอยู่ท่านผู้ชม <laughs> ยอมใจมันเลย โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะซักหรืออะไรสักอย่างก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะว่าคุณมีกิ๊บปักผมเที่ยวก่อนกิ๊บปักผมติด เนี่ยมันจะเป็นแค่จุกยางนี้เฉยๆเนี่ย โอเค ลองดูนะครับ ตัวนี้ก็มอเตอร์ มอเตอร์หมุน ถังซัก ตัวนี้มอเตอร์หมุนถังปั่นแห้งนะครับ อ่ะ หลบหน่อยดิ โอเค ถังปั่นแห้งก็มีสายไฟเชื่อมอยู่ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น ข้อต่อต่างๆนะครับผม ซึ่งเขาก็จะพลันถุงพลาสติกแบบนี้ไม่ให้เลย ก็เถื่อนดีไม่เป็นไร ตัวนี้ก็รูน้ำระบายทิ้ง ของถังซัก ถังซักถังนี้ แล้วก็ตัวนี้รูระบายน้ำทิ้งของถัง ถังปั่นนะครับผม จะไม่เชื่อมต่อกับสวิตช์ตรงนี้ มันจะมุดมาด้านล่าง เห็นไหม โอเค พอแล้ว